PharmaFac Academic Center, a total solution for better life. Welcome to Research Recap by PAC Academic Center.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการบำบัดขั้นสูง หรือที่เรียกว่า Advanced Therapy นะคะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องน่าสนใจมากครับ พวกใช้ยีน ใช้เซลล์สร้างเนื้อเยื่อใหม่
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนแบบว่าเป็นการแพทย์แห่งอนาคตเลยนะคะ
ครับผม
แต่ประเด็นคือทำไมการหาเงินทุนมาสนับสนุนเรื่องพวกนี้ มันถึงยากนักล่ะคะ ทั้งที่อาจจะช่วยชีวิตคนได้เยอะแยะเลย การพูดคุยของเราวันนี้ อิงมาจากงานทบทวนงานวิจัยครั้งใหญ่เลยนะคะ รวบรวมมา 174 ชิ้นเลย
โอ้ เยอะมากครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2023 ก็เกือบเกือบ 20 ปีเลย เพื่อจะดูว่ามุมมองด้านการเงินต่อเทคโนโลยีพวกนี้มันเป็นยังไง เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจว่าเออทำไมการรักษาที่อาจจะเปลี่ยนโลกได้แบบนี้ ถึงเหมือนมีปัญหาเรื่องเงิน แล้วงานวิจัยเขาชี้ทางออกไว้ยังไงบ้าง ลองมาดูกันค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นขออธิบายง่ายๆนิดนึงนะคะเผื่อผู้ฟังบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย การบำบัดขั้นสูงนี่คือยังไงนะคะ
ครับ ก็คือการแพทย์ที่ลงลึกไปถึงระดับเซลล์ ระดับยีน หรือการสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่เลย
อ๋อ
เป้าหมายหลักๆ ก็คือแก้ปัญหาโรคที่ต้นตอ โดยเฉพาะพวกโรคหายากที่เมื่อก่อนอาจจะไม่มีทางรักษาเลย
ฟังดูมีศักยภาพสูงมาก ๆ เลยนะคะ ทางด้านสังคม เศรษฐกิจ แล้วก็วิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่เลยครับ ศักยภาพสูงมาก แต่ว่าถึงจะมีแววดีแค่ไหนเนี่ย งานวิจัยชี้ว่ามันมักจะเจออุปสรรคใหญ่ ๆ ที่เขาเรียกว่า หุบเหวแห่งความตายนะครับ มีอยู่2ช่วงใหญ่
หุบเหวแห่งความตายฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ เป็นยังไงคะ
ๆ ครับ ด่านแรกเขาเรียกว่า หุบเหวชีวการแพทย์ อันนี้คืออุปสรรคในการเอานวัตกรรมหรือการค้นพบเจ๋งๆ ในห้องแลบเนี่ยออกมาทดลองใช้จริง ๆ กับคน
อ๋อ คือจากแลบสู่คลินิกว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ มันซับซ้อนมาก ต้นทุนเริ่มแรกนี่สูงลิ่วเลย แล้วก็มันไม่แน่นอนด้วยว่าจะสำเร็จไหม แค่ด่านนี้ก็หินแล้วครับ
อืม แค่ด่านแรกก็ยากแล้ว
แต่ที่น่ากลัวกว่าคือด่านที่ 2 ครับ เขาเรียกว่า หุบเหวทางเศรษฐกิจ
หุบเหวเศรษฐกิจ
ครับ คือต่อให้เราเก่งมาก ผ่านด่านแรกมาได้ พัฒนาจนยาได้รับอนุมัติแล้ว ก็ยังเสี่ยงไปไม่รอดอยู่ดี
อ้าว ทำไมล่ะคะ นึกว่าอนุมัติแล้วจะสบายแล้วซะอีก
ยังครับ เพราะพอจะเอาเข้าตลาดจริง ๆ กลับเจอปัญหาใหญ่เลย เรื่องการตั้งราคา
ราคาแพงนี่เอง
ใช่ครับ จะตั้งราคายังไงให้คุ้มกับที่ลงทุนไปมหาศาล แต่ว่าคนไข้หรือระบบสาธารณสุขพอจะจ่ายไหว
ค่ะ
แล้วระบบเบิกจ่ายล่ะ ประกันสุขภาพจะยอมจ่ายไหม แล้วผลตอบแทนโดยรวม มันเพียงพอให้นักลงทุนหรือบริษัทยาสนใจจะทำต่อหรือเปล่า
อืม
บางทีนะครับ ยาดีๆ พิสูจน์แล้วว่าได้ผลก็ต้องถูกถอนออกจากตลาดไปเฉยๆเลย เพราะว่าไปต่อไม่ไหวเรื่องเงินนี่แหละครับ
โห เสียดายมาก ๆ เลยนะคะ ตรงนี้งานทบทวนที่ว่าเขาเจอข้อค้นพบสำคัญอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย
เจอครับ จุดที่น่าสนใจมากคือ เขาพบว่าผู้เชี่ยวชาญฝั่งการเงินจริง ๆ เนี่ย กลับไม่ค่อยได้เข้ามามีส่วนร่วมในแวดวงนี้เท่าที่ควร
อ้าวเหรอคะ
ครับ งานวิจัยด้านการเงินที่มีอยู่ ส่วนใหญ่ก็อาจจะค่อนข้างเก่าไปแล้ว หรือบางทีก็เป็นมุมมองจากฝั่งนักวิทยาศาสตร์เป็นหลัก มันเลยเหมือนมีช่องว่างความเข้าใจกันอยู่
แล้วช่องว่างตรงนี้มันส่งผลเสียยังไงบ้างคะ
ผลกระทบมันชัดเจนเลยครับ คือเราขาดวิธีคิดหรือโมเดลทางการเงินที่มันสร้างสรรค์ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับความท้าทายแบบเฉพาะตัวของเทคโนโลยีพวกนี้จริงๆ
ค่ะ
ทำให้สุดท้ายก็ต้องไปพึ่งแหล่งทุนแบบเดิมๆ เช่น พวก Venture Capital หรือ Private Equity
ซึ่งเขาก็อาจจะลังเล
ใช่ครับ เขาก็ลังเลเพราะความเสี่ยงมันสูงมาก โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้น หรือบางทีก็ไปทาง crowdfunding ระดมทุนจากคนเยอะ
อันนั้นก็น่าจะได้ไม่เยอะพอหรือเปล่าคะสำหรับสเกลใหญ่
ๆ ถูกต้องครับ มันอาจจะไม่พอสำหรับโปรเจกต์ที่ต้องใช้เงินมหาศาล กลายเป็นว่าบริษัทขนาดกลางเล็ก หรือพวกสตาร์ทอัพไบโอเทคเล็ก ๆ เนี่ย
ๆ ค่ะ
ที่จริง ๆ น่าจะเป็นหัวหอกสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ พวกนี้เป็นกำลังหลักในการพัฒนานวัตกรรมเลย แต่กลับขาดเงินทุนซะอย่างนั้น มันเลยเหมือนไปได้ไม่สุดทางค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วความท้าทายที่งานวิจัยระบุชัดๆ เลยนี่มีอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
หลักๆ เลยนะคะ 1 คือต้นทุนวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ที่แพงมหาศาลจริง
ค่ะ 2 คือกฎระเบียบที่เข้มงวดมาก โดยเฉพาะมาตรฐานการผลิตยาที่ดี หรือ GMP
ๆ อ๋อ ที่โรงงานต้องปลอดเชื้อสุดๆ อะไรแบบนั้น
ครับผม อันนั้นคือต้นทุนคงที่ก้อนใหญ่มาก ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มผลิตยาขายเลยด้วยซ้ำ
โห
3 คือการพิสูจน์ว่ายาได้ผลจริง หรือการพิสูจน์คุณค่า มันทำได้ยากกว่ายาปกติ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่มันใช้กับโรคหายาก คนไข้กลุ่มเล็ก กลุ่มทดลองก็เลยเล็กตามไปด้วย บางทีการรักษามันต้องปรับให้เข้ากับคนไข้แต่ละคนอีก มันไม่เหมือนยาเม็ดที่ผลิตทีละเยอะๆได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วสุดท้ายพอพัฒนาสำเร็จออกมาได้เนี่ย ราคาต่อหน่วย หรือต่อการรักษามันสูงมากจริง
ค่ะ ซึ่งมันก็ไปขัดกับงบประมาณด้านสาธารณสุขของแต่ละประเทศที่ก็มีจำกัด
ๆ ถูกต้องครับ มันเลยเป็นโจทย์ที่ยากมากๆ ว่าจะทำยังไงให้มันสมดุล
ฟังดูมีแต่ปัญหาเลยนะคะ แล้วพอจะมีทางออกหรือข้อเสนอแนะอะไรจากงานวิจัยบ้างไหมคะ
มีครับ ข้อเสนอหลักๆ เลยคือต้องคิดนอกกรอบเดิมๆ เรื่องแรกที่สำคัญมากคือ การทำงานร่วมกันแบบสหวิทยาการ
คือไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์อย่างเดียว
ใช่ครับ ต้องดึงนักเศรษฐศาสตร์ นักการเงิน ผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายเข้ามาตั้งแต่เนิ่นๆเลย มาช่วยกันออกแบบโมเดลธุรกิจและการเงินที่มันwork กับบริบทนี้จริง
อืม น่าสนใจค่ะ
ๆ อาจจะต้องมีโมเดลการเงินแบบใหม่ๆ ที่ช่วยแบ่งปันความเสี่ยงกันมากขึ้น
เช่นยังไงคะ
เช่น อาจจะมีกองทุนพิเศษที่รัฐ หรือหลาย ๆ บริษัทเอกชนร่วมกันตั้งขึ้นมาช่วยสนับสนุนในช่วงแรก ๆ หรือรูปแบบความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน หรือ PPP ที่มันชัดเจนและจริงจังกว่าเดิม
ค่ะค่ะ
อีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ การประเมินคุณค่าของการบำบัดพวกนี้ให้มันกว้างขึ้น
กว้างขึ้นยังไงคะ ไม่ใช่แค่ราคา
ใช่ครับ ไม่ใช่ดูแค่ต้นทุนยาหรือค่ารักษาโดยตรง แต่ต้องมองไปถึงประโยชน์ทางสังคมในระยะยาวด้วย
อ๋อ เช่น คนไข้หายป่วยกลับไปทำงานได้ ลดภาระการดูแลอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ หรือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เรื่องพวกนี้มันอาจจะเชื่อมโยงกับหลัก ESG ที่นักลงทุนสมัยใหม่ ให้ความสำคัญมากขึ้นด้วย
สิ่งแวดล้อมสังคม ธรรมาภิบาลใช่ไหมคะ ทางออกที่น่าสนใจหลายทางเลยนะคะ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ เหมือนกับว่าเรามีเทคโนโลยีที่ดีมากๆอยู่ในมือ แต่กลับติดปัญหาเรื่องเงินทุน
ใช่เลยครับ ดูเหมือนว่าเรากำลังมีเทคโนโลยีการรักษาที่อาจจะปฏิวัติวงการแพทย์ได้อยู่ในมือ มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้มากมาย แต่กลับติดกับดักเรื่องเงินทุน และการประเมินคุณค่า ทั้งๆที่ประโยชน์ของมันมหาศาลมาก
ค่ะ
ครับ ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะชวนให้คิดต่อนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราจะไปหาเงินทุนเพิ่มมาจากไหนได้อีก
แต่เป็นเรื่องอะไรคะ
แต่บางทีอาจจะถึงเวลาที่เราต้องมาทบทวนกันอย่างจริงจังว่า เราตีคุณค่าของการรักษาล้ำสมัยพวกนี้ยังไงกันแน่
การตีความคุณค่า
ครับ ถ้าเรามองให้ไกลกว่าแค่ตัวเลขต้นทุน มองให้ครอบคลุมถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคน ประโยชน์ต่อสังคมในระยะยาว หรือแม้แต่การช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษา
ค่ะ
การมองในมุมที่กว้างขึ้นแบบนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยปลดล็อกวิธีคิดเรื่องการลงทุนแบบใหม่ ๆ และทำให้เรามั่นใจได้มากขึ้นว่า นวัตกรรมทางการแพทย์ที่สำคัญขนาดนี้ จะสามารถไปถึงมือผู้ป่วยที่ต้องการมันจริง ๆ ได้ยังไงครับ
More science, less time. Don't miss the next recap.
กดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ PAC Academic Center.